ป๊าป๊าป๊าขับเป็นไหมเนี่ยเอา
มัน มันได้จริงเหรอเนี่ยมันได้จริงๆเหรอเนี่ยดับบอกทางด้วยบอกทางด้วยโบกรถดิโบกรถดิ
มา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  มาแน่มาแน่มาแน่มามาป๊าป๊าขับรถเป็นไหมนี่
ขับเป็นคือพุ่งเลยเหรอคือตรงเลยเหรอ
เออเกียร์หนึ่งเลยหนึ่งแล้วใส่สอง
เอางั้นเลยเหรอเฮ้ยเป็ดมาขับรถให้เป็ดมาขับรถให้หน่อย
เอ้ยไอเจมันขับรถเป็นเหรอ
เป็นมันขับได้
เอางี้เจฟังพี่นะเจลากหนึ่งมาปุ๊บมันตัดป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 ัดเจดึงเกียร์สองลงแล้วรถจะข้ามได้
อ่า อ่าเข้าใจนะตอนนี้มันอยู่เกียร์ อาร์ ตอนนี้ต้องสอบไปเกียร์หนึ่ง มันจะไปบีบแต่ทำไมแล้ว เฮ้ยหลอดหลอดหลอดลงมาหลอดให้กำลังใจอยู่ข้างล่างนี่แหละ
หยุดค้างยังกันแล้ว
ไหนอะมันปัดปัดปัดยัง
เออ มา
มามาเลย
กดพิวค้าง
มา
เฮ้ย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  โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย
เจโอเคไหมเจ
ไม่โอเค
เจโอเคไหมมามา
ไป
มาเจมาเจมาเจมา
ใส่ของใส่ของ
เมื่อกี้มันชนต้นไม้เจต้องหักหน่อยนะเจต้องหักหน่อยนะมามามาเจเจมาเจ
เอาเลย
ได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หลังคาหายได้ไงอะ